สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับแนวทางลาวพัฒนา คลิปนี้เป็นแนวทางของพ่อแสวงครับผมครับ งวดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากะสุดยอดครับผมพอ เขาเทิงบนเทิงล่างครับผมครับ เลขเด่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะ สอง สาม สี่ครับผมแล้วประกบคู่เจ็ด แปด เก้าครับ พ่อก็เน้นอยู่ครับผมว่าให้เน้นหลักสอง ครับหลักสองกับหลักสามครับผม สอง เจ็ด สาม เจ็ดครับผมเข้าเต็มเต็มเลขไหลกะมาครับพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดครับผมงวดว่หันพ่อแสวง เอา งวดนี้มารับชมรับฟังน้ำกันครับผมยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแสวง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
นำเชียร์พารวยสวัสดีพอแสวงครับผม
ครับผม
ครับ อันกลับมาแล้วบ่พ่อ
กลับมาฮอดบ้านแล้ว
ครับ
มา
โอ้หมานบ่พ่องวดว่าหันหมานบ่
สี่โมง เว้ยว่ามันถือทั้งบนทั้งล่างเจ้าเอาเรื่องซื้อสามเจ็ดยังวะ ซื้อแต่เจ็ดสอง
โอ้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ได้ค่าประตูอยู่
ครับผม โอ้สูตรมา
โอ้ยซื้อหลายวะ
งวดว่าหันมาเต็มเต็มเลย ครับ งวดนี้
เลขมาตัวเก่าวันดอเลขตัวนี้
วนอยู่ตัวเก่านี่บ่พอเลขเด่นนี่
ตัวเก่าเหรอ
อืมสำคัญที่ตัวประกบนะพ่อ
ตัวกลมล่ะใช่มันมีสองต้นล่ะกบก็ได้ก็มีเท่านั้นล่ะตัวกลมมันก็ได้
ครับ
เจ็ดแปดเก้าเก้าแต่ว่ามัน ว่าได้ลองมันต้นสองสามทีได้หมด สองสูตรส้นสองสามทีก็แค่ยังไงสักนิดนึง เดี๋ยวประกบกันคือเดี๋ยวตัวประกบประกบเลย
อืม
ที่จังไดสักนิด
อ๋อ จะถ้าประกบกันก็สิเป็นเลขเบิ้ลมาพ่อ
เออประกบกันเป็นเลขเบิ้ลหมดเลยพอเบิ้ลมันก็มีบ่เบิ้ลอยู่แต่ว่าจะจับคู่มันก็มันเป็นเลขเบิ้ลเบิด
เออจะมีสลับไขว้อยู่แม่น ครับผม
เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวสูตรใดสันเด็ก มันเดี๋ยวลองเบิ่งว่า
วันจันทร์ก็มักเบิ้ลอยู่ดีพ่อพ่อจะเอาเบิ้ลไว้ แถวสุดท้ายก็ได้หรือว่าคัดมากก็ได้ครับ
มันสิหลายตัวแล้ว
อืม มันก็สิเป็นประมาณสิบ หางเนาะ
เออแต่ว่ากันขันเอาตัวเก่าประกบมันก็ตัวออกแล้วก็แล้วแต่ไปซื้อบ่ซื้อแล้วบ่เนี่ยมันก็ได้ตัวเก่าเนาะ
ครับผม
เออกันเอาเก็บแปดเก้าประกบไปได้ตัวเก่าเก่าไหม
โอ้ได้ชุดเก่า
ตัวเก่าเก่าไหมเนาะมันยังหมดแล้วตัวเก่าเนาะ
สอง สองสามสี่
เออ
ประกบเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดมันเจ็ดแปดเก้า
มันก็ออก สามแปดก็ออกอยู่ในหัน
มันออกอย่างเดียวแล้วเอาเดียวอ่ะ
โอ
น้องเกียวว่าเอา
้
มันออกอย่างเดียวแล้ว เจ็ดแปดสามสองเจ็ดนี่เอา
ครับ
เออเจ็ด เนี่ยมันก็ออกมันก็ออกยี่นี่ไหม
เลขก็วนอยู่ในหัน ครับ
แต่นี่เปลี่ยนเอาตัวอื่นไปกบมันก็บ่ได้อีกประกบก็เอาสามสี่ห้าประกบมันก็ เอาสี่หกประกบมันก็เอาเจ็ดมาประกบมันคือเก่ามันก็ได้อีกเอาไหม
ครับ
มันก็มีตัวเก่าเก่าไหม
อืมสิเป็นสูตรเก่าเลย
เดี๋ยว เออมันเกี่ยวตัวอะไรตัวนี้ มีปัญหาสองตัวมันต้นสองสูตรมา
ก็บางเทียเลขก็ออกตัวเก่าได้คือว่าล่ะพ่อ มีสิทธิ์คือเก่าครับผม
เออ อันเสียวก็เขา มันก็สุดเก่าล่ะ
ว่ามีตัว ตัวดับเล่นบ่พ่อ
ระดับมัน
เลขดับ
กติดับมันก็ไม่ได้ซึม ดับก็ดับได้หันแล้วดับมันก็ตัวมันออกแล้วส่วนตัวตัวมันดับ
อ๋อดับตัวมันออกแล้ว
เออตัวไหนออกแล้วก็ดับไปตัว แต่มันสิดับว่าขันดับไปอยู่ตัวเก่าเก่าตัวเล็ก
มัน ครับ
มันเคยออกส่วน
ออกซ้อนก็มีเนาะพ่อ
ไม่น้อยเจ็ดสามเลยขันไม่เจ็ดสามนี่ก็มันเหลียวมาไว้ข้างใดก็บ่ฮู้น้ำมันบาดเดียว
เครื่องหนึ่งหาว่ากันก็หาหนึ่งหาสามกันเนี่ยครับ
เออ เห็นว่าแต่
ออกซ้อนเนี่ย
แต่เลขสองสามสี่มาบนมาบนกลางเนาะแม่นว่าแต่
ครับศูนย์สองสี่อย่างเดียวก็ออกโอ้
มันบ่หนีเพียงเลขสองสามสี่นี่แหละ
ครับผม
ว่าบ่กล้าถิ่มมันนะ
เอามา
เอาจนมันหลุดพุ่นละ
ของเก่านะพ่อเอา
เอาเอาของเก่าดีกว่าเนาะ
ครับผม
เบิ้ลก็เบิ้ลเลยสองสองสามสี่เท่านั้นแม่นบ่
ครับผม
เออตัวไหนมันออกแล้วก็ เอฟ ซี เบิ่งเอาว่ามันเป็นจะซื้อบ่
ครับ
แต่ว่าโอ้บ่งวดนี้บ่กล้าเน้นเลยงวดนี้
ครับผม
มันชนกันนะที่เน้นหลักใดเนาะ พอมัน
มีสิทธิ์ออกเลยทั้งนั้น
เออมีสิทธิ์ออกได้ตัวไม่เล็กนะ
ครับ
อันสนมันก็สนสองสามไม่ก็ไปเนาะ กันกันสี่ก็ตัวแม่นบ่ซั่น
ครับผม
เออมันมีแค่นั้นเลยอะเดี๋ยวนะ อันมาของเก่าอ่ะ
ครับ
อ๋อของเก่าเหรอ
ครับพ่อ
ลองมึงเออ เอาตัวได้คืนก้อนเองหมด จับป่ะ
ครับเด่นบนล่าง
เออ
สองสามสี่ก่อนครับ
นี่เราเลย
ประกบ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
มันก็ได้เก้าสูตรด้วยเก้า
อืม
ตอนที่เน้นเน้นสองกับสี่ละมึงลองลองจังหวัดดู อันเน้น
ครับผม
หลักสองกับหลักสี่
หลักสองกับหลักสี่ เป็นหลักสองกับหลักสี่
เรียนมึงกัน
ครับ เอาเอาตัวใดออกก่อนบ่
แล้วแต่
เอา
จะจับชุดใดก็ได้
ครับผม ก็จะเป็น
เดี๋ยว
สองเจ็ด
เป็น เออ
สองแปดสองเก้า
เออ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าข้องเก้า
เออ
สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า
เออ
ครับ
อันนี้หลักสองกับหลักสี่
เน้น เน้นหลักสองกับหลักสี่
เพื่อสี่โผล่มานะ
สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
เออ
อืมเพราะว่าสี่ยังบ่ทำงานเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวสี่เผื่อสี่มา
ที่มัน ห้ามันลอยมานะ
เนียน
ห้ามันหนีตัวนี้มาหนีสามมานี่
ส่วนมากพ่อสงสัยหยังกับส่วนมาก <laughs> สงสัยว่ามันจะมาจะมาอยู่
เรียกว่ากันกันเอาสองสามห้าเจ็ดเกิดเข้าตามตัวเนี่ยเนาะ เอ้ย
สองสามห้าเจ็ด
นั่นเนาะเออสองสามห้าเจ็ดเนาะเข้าสามตัวเรียน
ครับ
เออออกสามเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดนั่นเนาะออกเกือบสามตัวเนาะ
ครับผม
มาตั้งแต่ทั้งสามตัวเลย เรียนเงิน
เลข
เอาหน้าตัวเก้าละ
ตัว สองห้า
เข้าตัวนี้เออ
อ่าสองเก้าสองห้าแปดบ่
ตัดหาออก เรียนอยู่สามตัวละ
เก้าสองแปด
เออมันสิมาวะ
ครับ
จักถึงบัวเท่านั้นล่ะ
เก้าสองแปด
อืม
ก็มี เพื่อนก็แนะนำมาอยู่ครับผม เอฟ ซี หรือว่าเซียนเพื่อนก็ว่าเอาเลขพ่อแสวงไปจับกับ อ่าของ คนภูเขาหรือว่าเด่นเด่นดีใช่ไหมครับผม หรือว่า ตัวเด่นนะครับผมก็มีอยู่
เออตัวนี้เนาะเรียนบ่หลุดเนาะ
เมียน
มันตัวนี้บ่หลุดเองงั้นเลยเด้นั่น
ครับ
มันก็บ่หลุดละหลายไปหมดแล้วเนาะ
ครับผม
มันก็ไหลมาไหลมาอยู่
เอากะนี่ได้ข้องเก่าครับผมตามสูตร
มันมันพลาดอ่ะ เออมันก็ก็ตามสูตรเก่า
แต่ว่ามันเน้นซี ครับผม
ตันเดียวสอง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 สามสี่ประกอบกันก็ได้เลขเบิ้ลมันหมดละ
ถ้าถ้าเบิ้ลเนี่ยครับผมกันเบิ้ลนะ
เออมันมีเบิ้ลมันก็มีแค่สองสองทำสามวิธีมาละ
ครับ
เออก็มีแค่นั้นเลขเบิ้ลเนาะ
ครับผม
มันก็ต้องขันเบิ้ลกันมันต้องเบิ้ลมันสุขาเนาะ
แมนแมน
อาจจะบนอาจจะเป็นล่างที่มันมาละ
ครับ
เออ แค่นั้นเลยเลยแต่มันมาของเก่าอ่ะ
ครับผม เอา ได้ตามข้องเก่าสูตรเก่าครับผม
พิจารณาเบิ่งเอารถเอฟซี
ครับ
เอากบกับผู้ใด ประกอบเบิ่ง
ครับผม นี่แหละครับเอาก็สิรบกวนพอแสวงสำนีได้อครับผมได้ยังกินแรงเนาะพ่อ
เออเดี๋ยวปลามาจากบ้านเดี๋ยว
ครับผม
ปลาซื้อของเขาปลาซาเขาซื้อปลาปลาช่อนมา
อืมต้มยำเนาะ
เออ
ครับผม
ต้มยำแน่ทอดเนี่ย
ครับผม เอาสิรบกวนพอสำนีแหละครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพอแสวง วันจันทร์นี่ครับโชคมันไปน้ำกันสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวงได้ตัวเก่าเด้อครับพี่น้อง เด่นสองสามสี่คือเก่าครับผมแต่ว่าเพิ่นมาเน้นไปที่สองกับสี่ครับประกบเจ็ดแปดเก้าครับผม สองตัวก็จะมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับผมสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าครับ กันเบิ้ลสองสองสามสามสี่สี่ครับผมวันจันทร์มักเบิ้ลเด้อครับพี่น้องขาได้ขาหนึ่ง ตัวเน้นก็จะเน้นหลักสองกับหลักสี่ครับผมสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเลขไหล เก้าสองห้าแปดพ่อบอกให้ตัดหาออกครับผมเหลือเก้าสองแปดต้องมีให้เห็น เอา ถ้าคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ